ดูดวงส่วนตัวสแกน QR Code ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านทาง ID Line chayo_stone ก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะคะ อาจจะดูแปลกตา พอดีได้ขาตั้งมาใหม่นะคะ แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นไพ่ ทุกใบแบบชัดเจนนะคะ ยังไงก็ให้ feedback ได้นะคะ คอมเมนต์ได้นะ วันนี้เรามาดูดวงคนโสดสนิทกันนะคะ เป็นดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในลัคนาราศีธนูนะคะ ก็แบ่งวันที่ตามวันเกิดเนี่ยได้ทั้งตะวันตกและไทยนะเหมือนเดิมนะคะ การทำนายจะแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือคนโสดที่มีคนในใจแล้วนะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะ ในกองแรกจะเป็นตัวตนของชาวธนูนะคะ กองที่2จะเป็นตัวตนของคนที่อยู่ในใจแล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับนะคะ ขึ้นเป็น5ถ้วยค่ะกลับหัว ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณเคยเสียใจนะคะ หรือว่ารู้สึกไม่ดีกับเรื่องอะไรอ่ะ ในเดือนกุมภาเดือนความรักเนี่ย คุณจะมีอารมณ์ที่ดีขึ้นนะคะ จะไม่ได้แบบเศร้าหมองหรือว่ามีความผิดหวังนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะ มาดูค่ะไพ่ของคุณนะคะ ใบแรกมาเป็น7คทานะคะ ถึงแม้ว่ามันจะยังมีทัสนะคะ มีอุปสรรคมีอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างหน้าคุณแต่คุณมี passion ที่จะลุยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักครั้งนี้นะคะ คิงถือคทาค่ะ เพราะว่าคุณมีความมั่นใจอ่ะ คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ ไพ่คิงถือคทาก็บ่งบอกถึงความเป็นธาตุไฟของชาวธนูด้วย คุณจะเอาอยู่ทุกสถานการณ์แล้วก็จะได้รับชัยชนะด้วยนะคะ คุณมีเสน่ห์นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีคนเข้าหา แล้วก็มี8คทาที่กลับหัวอะไรก็ตามในเรื่องราวของการสื่อสารระหว่างคุณกับคนที่คุณชอบเนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้แบบดีเท่าไหร่อ่ะนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยมันอาจจะมีปัญหาอยู่นะเกี่ยวกับการสื่อสารดังนั้นเนี่ยอยากให้คุณโฟกัสที่เรื่องส่วนตัวเรื่องงานไปก่อน แล้วก็การจะสานสัมพันธ์กับเขาเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ให้พลังงานการสื่อสารดีขึ้นก่อนดีกว่านะคะ ตอนนี้ไม่ต้องใจร้อนนะ มาดูเขาค่ะ3เหรียญช่วงนี้เขาอาจจะทำงานกับผู้คนเยอะนะคะ อาจจะได้เจอกับคนมากหน้าหลายตา หรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานในโลกโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ Temperance กลับหัว เขาเหมือนจะอยู่ในสภาวะที่เขากำลังทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเอง หรือว่ากำลังปรับตัวปรับอารมณ์นะคะ หลังจากที่อาจจะเจออะไรบางอย่างหนักๆมานะคะ ก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่อะไรนะ แล้วก็ใบสุดท้ายของเขาเป็นไพ่ถ้วยนะคะ Ace of Cup คนคนนี้เป็นคนมีความจริงใจนะคะ เป็นคนที่โลกสวยอารมณ์ดีนะคะ มีเมตตา ก็ไม่มองว่าคุณก็เลือกชอบถูกคนแหละ คุณชอบคนที่อ่อนโยนนะคะ ชาวธนูจะชอบคนที่มีจิตใจเมตตา มีความอ่อนโยน ก็มองว่าถ้าคุณให้เวลาเขาหน่อย เขาเป็น The Temperance กลับหัวอยู่ตอนนี้ถ้าเขาดีขึ้นเนี่ย เขาและคุณก็อาจจะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กันนะคะ เมื่อพลังงานของการสื่อสารดีขึ้นด้วยนะ มาดูบทสรุปนะคะ9คทากับหัว จะมีอย่างน้อยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีกำแพงในใจสูงนะคะ ในเรื่องราวของการที่จะมีความสัมพันธ์ แต่อนาคตเนี่ยสามารถที่จะทลายกำแพงในใจได้ มีพลังงาน Lover ด้วย อุ่นใจได้เลยค่ะ มีความเป็นคู่กันนะคะ ในอนาคตเนี่ยคุณมีโอกาสได้สานต่อนะคะ แล้วก็จะปลดปล่อยตัวเองออกจากสถานะของคนที่ต้องรอคอยด้วย Hangman กลับหัว ไม่น่าเกิน 3 เดือนนะ ความสัมพันธ์นี้น่าจะมีความคืบหน้านะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำนายกันต่อนะคะ ในส่วนคนที่โสด แล้วก็ยังไม่มีใครในใจเลยนะคะ ในตอนนี้ เมย์จะเปิดให้เป็นพลังงานความรักทั่วไปนะคะ ท้ายสำรับค่ะ โอ้ Lover ขึ้นมานะคะ แต่ว่ายังขึ้นมากลับหัว ก่อนหน้านี้ไม่มองว่าตัวคุณธนูเองเนี่ยอาจจะมีคนเข้าหา มีคนจีบเยอะ แต่ว่าคุณน่าจะปัดตกไป เพราะว่ามันยังไม่มีใครที่ถูกใจหรือว่าเข้ากันได้กับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในเดือนนี้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ มีราชินีเหรียญนะคะ ใบแรกมี Judgment กลับหัว แล้วก็มีไพ่โหอัศวินเหรียญ ไพ่เหรียญทั้งสองเหรียญแปลว่าคุณน่าจะเจอคนที่จริงจังกับคุณแล้วแหละ คนจริงใจนะคะ มีความมั่นคงแล้วรอคุณได้ด้วย แล้วเข้ามาพร้อมกัน หนักใจเลยนะคะ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่ดีค่ะ รูปร่างหน้าตาความมั่นคงนะคะ แล้วก็ความจริงใจนะ แถมยังเป็นคนที่ใจเย็นและให้เวลาคุณได้ด้วย ดังนั้นเนี่ย การที่ judgment ขึ้นมากับหัวมันก็ชัดเจนว่าคุณยังเลือกไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่โทษคุณหรอกนะคะ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ย ดูเป็นคนที่น่าสนใจนะ เท่าๆกันเลยนะคะ สรุปว่าเดือนนี้ธนูก็ไม่เหงาแน่นอนนะคะ มีตัวเลือกด้วย เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Oracle นะคะ ตรงนี้เนี่ยดูได้ทั้งคนที่มีคนในใจและยังไม่มีนะคะ เท่าที่เมย์มีประสบการณ์ทำงานมาชาวธนูเป็นหนึ่งในราศีที่มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์มากๆ Worth waiting for นะคะ Soulmate แล้วก็ Let your friend help you นะคะ ก็ หนึ่งในนั้นนะคะ คนที่เข้าหาคุณเป็น soulmate ของคุณ คุณมีโอกาสได้เจอเขาผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือ connection เพื่อนฝูงแนะนำนะคะ ก็คุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอน ความรักจะสมหวังอย่างแน่นอนสำหรับคนที่มีคนในใจเขาคือเนื้อคู่คุณค่ะ การันตีนะไพ่ Lover แล้วก็ Soulmate ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ เมื่อถึงเวลาของคุณและเขาเนี่ยความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปได้เองนะคะ แบบธรรมชาตินะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Angel Answer เป็นคำแนะนำอีกสำรับหนึ่งนะคะ Romance Let go แล้วก็ remain positive คุณถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้สนใจที่จะมองหาความรักแต่ความรักจะมาเคาะประตูคุณนะคะ แน่นอนค่ะ Romance ขึ้นมาแบบนี้ remain positive ค่ะ มองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็ถ้าเคยมีความอึดอัดผิดหวังเสียใจในอดีตให้ปล่อยวางตรงนั้นก่อน เพื่อที่เราจะได้เปิดใจเปิดประตูต้อนรับพลังงานบวกนะคะ อย่า ปิดตัวเองไว้กับสิ่งที่เป็น negative หรือความผิดหวังในอดีตนะคะ อันนี้ขึ้นมาสำหรับท่านไหนที่ยังแบบนึกถึงอดีตที่ไม่ดีอยู่นะคะ อันนี้ไม่ใช่สำหรับทุกคนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายกันที่guideline จากจักรวาลนะคะให้กับชาวธนูคนโสดนะประจำเดือนนี้นะ ผู้อ่านจากไพ่หนึ่งใบนะคะ Thinking นะคะ Missing you ถ้าคุณมีคนในใจแล้วเมย์มองว่าคุณก็คิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าอยากจะบอกว่าให้ส่งพลังด้านบวกไปนะคะ ส่งพลังด้านบวกไปถึงเขานะ คุณและเขาจะได้ลงเอยกันได้เร็วขึ้น กรณีที่คุณไม่มีใครในใจค่ะอยากให้คุณ manifest ถึงคนที่เป็นไอเดียของคุณนะคะ คนในสเปคคุณจะได้แบบรับพรในจักรวาลค่ะ เป็นคนที่ตรงใจคุณจริง ๆ ถ้าคุณไม่มีใครในใจเลยบางทีอ่ะจักรวาลท่านส่งมาอาจจะไม่โดนใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณ manifest นะ ถ้าชอบคำทำนายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์น้อมรับคำทำนายด้วย แล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ตรงหน้าจอตรงนี้ที่ขึ้นให้ได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ